สวัสดีครับ วันนี้จะมาในแนวการสอน เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นในคอมพิวเตอร์นะครับ จะมาสอนไอ้โหลดตัว CapCut นะครับใน พี ซี นะครับ บนคอมพิวเตอร์เนาะ เอจะเป็นตัวเวอร์ชันของ China นะครับหรือว่าจีนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ของ YouTube นี่นะครับ ให้ทุกคนกดลิงก์มาครับ พอกดลิงก์มามันก็จะเป็นหน้าตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับ พอกดดาวน์โหลด มันก็จะเด้งมาไอ้ตรงข้างล่างนี้เนาะ ให้กดเปิดโฟลเดอร์ไปนะครับ หรือถ้ามันถ้าขี้เกียจก็มากดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ เปิดเมื่อเสร็จนะครับ ถ้าโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งเปิด ไอ้ตรงไฟล์นะครับ ก็ถ้าตรงไฟล์เสร็จปุ๊บให้ทำทำการติดตั้งไปเลยนะครับ ผมติดตั้งไปแล้วเนาะ ก็ผม ติดตั้งไปแล้วมันออกมาก็จะได้เป็นไอตัวตัวนี้นะครับ CapCut นี่นะภาษาจีนนี่นะครับ ก็ถ้าโหลดเสร็จแล้วกดเปิดมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เออแล้วอีกอย่างนะครับ เหมือนกับว่ามันจะไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เราเรียนอังกฤษนะครับ เออตัวภาษานะครับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็ข้อจำกัดจะมีตรงนี้นะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ ก็เหมือนในโทรศัพท์ ได้นะครับ ว่าไอ้โปรแกรมเนี่ยมันจะเหมือนในโทรศัพท์คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็กดเพิ่มวิดีโอตรงนี้เนาะ ก็เพิ่มเสียงแทรกเสียงก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ฟิลเตอร์ไอ้พวกนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ตัดต่อก็อยู่ตรงนี้ เหมือนก็เหมือนในโทรศัพท์คล้ายๆกันเป๊ะนะครับ แต่ ผมว่าคลิปหน้าผมจะมาสอนไอ้ตัดต่อนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ผม จะ มาสอนดาวน์โหลดเนาะคงจะไม่ได้ทำถึงตรงนั้นนะครับ เพราะมันจะไม่ตรงคอนเซปต์ของคลิปวิดีโอนะครับ ก็ ผมมีแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณครับที่ดูคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดติดเอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ